ก็
เพิ่นว่าหนูไม่เคยถูกหวยสักทีแม่
ค่ะ
หนูถูก200หนูติดตามคลิปแม่อยู่หนู ไปของใครเหรอหนูก็เลยบอกว่า ของไอ้เจ๊ตังคนภูไทจ้ะกับของอันบุญธรรมน้ำโชคกับของอันลูกชายเพิ่นต่ำผ้ารวยจ้ะหนูก็เลยบอกเพิ่นจังซี่นะให้ติดตามเขาเจ้าแน่
อืมค่ะ ค่ะ
หนูเลยว่าจังซี่หนูบอกเขาเจ้า
ผู้ใดอยากจะได้โชคก็มาติดตามน้ำเจ๊ตังนี่ล่ะเดี๋ยวสิมาทายเอ๋ยล่างให้เบิ่ง
แม่นจ้ะ หนูยังบอกว่าปู่ว่า
ครับ
โอ้ยทรัพย์สมบัติหลายแต่อยู่ใต้วังบาดาลนั่นไผมีโซ่ก็จังเอาหนูยังบอกอยู่อีหลี
คือเว้าถึกแท้เนาะแม่เนาะ
คนกิ้งหนูลูกหนูเอาอีหลีมันปิดจิตสัมผัสเพิ่นบอกว่า
ใช่อยู่ป่ะ
อย่าซื้อเด้อ
เอาไปจุดธูปให้แน่บอกว่าลูกหลานมาหาได้มื้อนี้มาขอทายถ้ำอีกเด้
ถ้า จ้ะ
อย่าตื่นอย่าทวงเด้
แม่นเมื่อคืนนี่เมื่อคืนฝันว่าได้จับกบตัวใหญ่ๆเขาเจ้าถือหลายหลายบอกก็บอกเจ๊ตังเดี๋ยวผมโอนตังให้ผู้ใดก็โทรมาเดี๋ยวโอนตังให้ไม่เคยถูกผู้ใดก็โทรมาหนูเลยโอ้ย
เนาะ ค่ะ เอาบอก ค่ะ
ขอบคุณหลายๆเงินเทวดาเทสิได้ก็แล้วแต่ขันมันเดือดร้อนอันเงินเฮาก็อย่าโอนมาเด้อหนูเลยว่าจังสี่ไปทำบุญซะ
ค่ะ
ครับ
ก่อนเขาเจ้าเคยถือ โทรมาแต่ตี 4ก็มีหนูบ่ได้นอนแฟนหนูว่าป้าโทรมายังแต่เช้าแต่เสียวแท้
เอาแฟนคลับเนาะเจ๊ตังว่าโทรไปหาเอ้ยล้างโหลดเบอร์โทรก็เอาลงเลยในคลิปละเด
จ้าเพิ่นเลย้ว่าโทรมาหยังอันนาล้างนาล้างฉันติดตามคลิปของเจ้าน้ำเจ๊ตังฉันน่ะบ่ค่อยถูกเลขจักเทื่อนาล้างเพิ่นก็ซิบว่าจังไดปู่โอ้ยเพิ่นบอกว่าเสื้อเด้อ23 24 35หนูเลยบอกเพิ่นจังซี่
ค่ะ
กับ8ไอ้865กับ965หนูเลยว่าจังซี่
ค่ะ
ท้ายเนี้ยทะเบียนรถ90นั่น9790นั่น
ครับ
ออกนี่นะ
อืม
ตรงไหมครับตรงๆไม่ได้กลับเลย
ออกเลขลางนี่ อย่าตังเอ้ยนี่97แล้วยังมาออก 90อยู่
บ่ได้ฝันเกี่ยวบ่ครับได้ฝันเกี่ยวบ่
เอาก็ยังไปอันไปเก็บเฮ็ดอันนั้น
อ๋อที่ว่างู
งูนั่นแล่นออกพุ่นมีคนนึงคอมเมนต์มาว่าอายุไอ้ล่างเท่าใดทะเบียนรถเพิ่นเท่าใดเพิ่นยังว่านี่เด้นี่
ครับ
แมนแมนเขาคอม
อืมครับครับ
งวดก่อนอันนี้เด้
เมนต์อยู่
มันออก 79มันบอกงวดนี้ออก90บางในไทย
เขาถามหาอยู่
ครับอ๋อตอนไปเก็บเห็ดเนาะนี่เนาะ
เขาเจ้าเบิ่งเด้ทะเบียนรถแห้งเด้ จ้าแม่นแม่น
รถโอ้ยงู
เอามีคนถามว่าอัน
พันน่ะ
แม่นจ้ะ
อา
ถามว่าอายุเท่าใดกับทะเบียนรถเท่าใด
ยุกับทะเบียนรถ
แม่นจ้ะนี่ทะเบียนรถ
เจ๊ตังผัดว่าต้องไปถามผัดมันบ่ได้มาเนาะ
นี่ จ้านี่โอ้ยจะแม่นให้โชคดีบ่ได้พูด
เนาะ
นี่เด็กองค์นี่ที่ว่า 29 บาทแต่จะพูดละดิดูอยู่น้ำหนูเนี่ย
โอ้ย ครับครับ อยู่
อันนี้ 29 บาทบ่เอ่ย
ข้อรถนี่เนาะครับเนาะ
จ้านี่เหรียญนี่
ครับ
ค่ะ
หนูศรัทธา
ค่ะ
อันพ่อออกสามหาค้นหัวหนูตั้งสืบลึบ หนูละสิเป็นลมหนูว่า <laughs> ปู่ก็ให้ตรงค่ะเห็นว่าผู้ใดก็คอมเมนต์มาแม่ มันบอกออกเด้อ13มันบอก13มันสิออก135หนูเลยว่าจังซี่ล่ะเอาอีหลีในถูกเลขถูกเนาะหมู่เฮา
ครับ ครับ
เนาะ
ล่ำถวาย
ครับ
13มันออกยากเนาะเอ่ย
แม่ ปู่นี่สุดยอดเลยโอ้ยหนูฝันว่าเรามากอดมาหอมเขาเนาะ
ผมก็ว่าเอื้อย ครับ ครับ
มากอดหยังคักแน่เจ้าว่า
ปะติน แม่หนูว่าจะกอดแห้งหลายอย่าอันนี้หลายหายใจบ่ออกโอ้ยคิดฮอดคิดฮอดเพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ ค่ะแม่น
ฮักฮักคิดฮอดแล้วว่านี่ละเลขสิเขามันเป็นแบบนี้
ครับ
แฟนหนูบอกว่าทุกคนอันเขาได้ยินข่าวว่าเขาต้องมาถ่ายคลิปมันได้เลขก็ได้ถือดีแต่เขียนไหนก็เจ้า23 24 35ทุกคนเจ้าว่ามีโศกไม่ล่ะแฟนหนูเต้นกว่าเขาเจ้าให้เหลือใจว่าเขาจะบ่ซื้อขนาดเขียนให้นะเขาเจ้าบ่มีโศกน้อยเจ๊ตัง
เขียนให้สามคู่บ่
ครับ
แม่นจ้ะ
23 24
35 จ้ะ
35 เจ๊ตังเอา23กับ24 35บ่ได้เอาค่ะ
บุญยังมาฮอดคือกัน
บัด จ้ะบัดที่นี่พี่อีทสมมติว่ากันพี่ล้าง ตัวอื่นหนูซื้อหมดแต่ทำไมหนูไม่ซื้อ35หนูอยากจะร้องไห้หมด
นั่น แม่น
หนูหมด6,000
อืม
เจ๊ตังก็เหมือนกันจ้ะ
ทำไม จ้ะ ทำไมเป็นอย่างนี้หนูเฮ้ยหนูทำไม
ค่ะ
ขนหนูตั้งหมดเลยพี่พูดมาตรงๆเลยสั่นเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นก็
บาง
ค่ะ
ให้ตรงคักเนาะ
แง่เลขขีดข้างขากนั่นน่ะไปเก็บเฮ็ดนั่นเห็นบ่
จะบอกให้ฟังอยู่เหมือน
235เลขอันในขันน้ำมนต์เท่าใดก็35เจ๊ตังหนูยังว่ามั่นใจว่า35 35อยู่
แมน เลขทูบก็ 35ปู่กระซิบก็35 ขันน้ำมนต์ก็
จ้า แมน จ้าถูกต้อง
35 บันนี้อันพญาข้างคกอีก 35โอ้ย
35โอ้ยมีแต่เลขตัวเดียวคนคิง
435บันนี้เลขรถอีก90
ใช่โอ้ย
อ้าวทั้งบนทั้งล่างท่านผู้ชมติดตามไว้เด้ออันไอ้ล่างขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้า จ้าจ้า จ้าจ้า จ้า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 มานั่ง
เจ๊ตังบ่ถือก็ให้แฟนคลับแฟนซองถือก็ดีใจแล้วล่ะ ฮะ
เป็นอันแม่สีปทุมมาแย่
น้องชายอยู่โคราชถึง 40 บาท
โอ
น้องโทรมาแต่เช้า
้ติ
โทรไปบอกบ่ครับ
ค่ะ
เอื้อจะได้เลขตัวใดบักหลาอยู่ในคลิปโอ้ขอยบ่ได้เบิ่งคลิปได้อเอื้อย
ใช่ครับ โทรไปบอกน้องชายบ่ครับครับไปบอกน้องชายโอ้น้องชายโทรมาหลายหลายเทื่อ
ไปเก็บเห็ดน้ำมูนี่เด้
ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
แล้วโทรมาบอกแต่
ค่ะ
เลยว่าลาเสื้อ23 24 35 เด้อล่ะเด้อ
ปีโน่น ก็พอดีเขาก็ได้ใจเสียไปซ่อมรถ
กันว่าหนูบอกว่าจังซี่ล่ะมื้อเช้าหนูไปเก็บเห็ดสาธุปู่เอ้ยลูกหลานบ่ซื้อจักบาทติปู่ว่าไม่ว่า
โอ้ก็ว่าคนกิ้ว
ครับ
อันจะซื้อเด้อซื้อละตกกับบ่ถูกดอกมันอันไปคัดลาคัดหยังคัดเจ้าเพิ่นว่าจังซี่ปู่นั่นว่าให้คนอื่น FC ถือตัวนั่งอยู่ซื่อๆตัวก็ได้เงินบุญบารมีตัวแห้งเพิ่นว่า
เจ้าบ่ได้ซื้อแม่นบ่
หนูบ่ซื้อจักบาทเลย
ค่ะ สัจจะ
บาทนึงหนูก็บ่ซื้อ
สัจจะวาจาเพิ่นว่าบ่ซื้อคือบ่ซื้อ
จ้าบ่ซื้อเลยหนูก็บอกว่าให้ FC เขาเจ้าถือเด้อหนูก็จังสิมีเงินทำบุญ
หนึ่งที่แรก
สร้างบุญบารมีนำเขาเจ้า
ได้อัน 513หน่อยท่ามเนาะ
ครับ
ค่ะ
บัดจุดบรรลุได้135
แม่นแม่
แห้งตรง
มีคนคอมเมนต์มาถามว่าอัน
ว่านี่ถือหลายอยู่
รถทะเบียนอีหยังก็จำบ่ได้
แม่นจ้ะ
นี่ก็ป้า
นะแม่นบอก 90 ยันถึกล่างอีกเนาะ
พ่อใหญ่นี่ก็ถือหลายอยู่ ป้า
แม่น
เอ้ย
พ่อใหญ่นี่ถือหลายอยู่พ่อใหญ่
จ้ะแม่น อันเพราะว่างูแลนออกปู่เพิ่นไปส่งเนาะไปเก็บเห็ดน่ะ
ที่เพิ่นไปบูชาปู่เพิ่นเด้
ค่ะ
บ่
ออกจากหน้ารถ
ถือหลายอยู่
เพิ่นถือหลายบ่เพิ่นว่าเพิ่นสิมาเอาได้25,000
ถือ
แม่นเพิ่นบอกเลยว่า
เพิ่นถือบ่
อัน ลุงถือกจ้าถือกหลายลุงสิบูซาให้อันเพิ่นได้ถามหนูว่าอัน
ออกเลข เพิ่นโทรมาหรอบ่
ล้างว่าซั่น
วันทั่วไปอยู่แต่ว่าถือหลายอยู่นะถือหลายแท้
โทรมาแล้ว เพิ่นว่า ล้างว่าซั่น ล้าง อ้ายถือกหลายหลายอ้ายสิไปบูชาพญานาคให้เด้อเจ็ดเศียรโอ้ยสาธุบุญบารมีเขาว่า เพิ่นถืออีหลีเนาะเพิ่นเว้าอยู่เด้เขาเจ้า
เพิ่นบอกว่าเพิ่นถือแล้วมันบอกเอ้ย
แม่นจ้ะแม่น
แม่นเพิ่นมามื้อเพิ่นมาบูชา
ค่ะ
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
พญานาค 17,000
ท่านอยากไปเป็นอาจารย์
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
เพิ่นจะไปวันที่20
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิสาธุกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิสาธุกายวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิสาธุกายวาจาจิตตังอหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิสาธุกายวาจาจิตตังอหังวันทา
ผมว่าไอ้ถือหลายครับผมว่า
นางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิสาธุกายวาจาจิตตังอหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ เมตัญจะมหาราโพปิโยนาคะขันธปริตังสาธุสาธุจะปูศรีสุโธ
อย่างมันอ่านว่ามันตรงกันกับเลขหนึ่ง
เจ้าย่าศรีปทุมมาพระยามุจรินนาคราชพระศรีสัตนาคราชพระอนันตนาคราชพระยาวาสุกี ทุกๆพระองค์ทุกๆสายพันธุ์พร้อมพญานาคเกี่ยวทรัพย์ลูกหลานขอ คุณบารมีปูบอกข้าเจ้าเลขถึกโอ้ยจะไม่ลูกหลานดีใจหลาย FC เจตัง คนผู้ไทยละทำน้ำโชคเลยไอ้ผู้ตามผ้ารวย ขอให้เจริญรุ่งเรื่อง ให้มีเงินมีคำผู้ใดถือก็ขอให้มีบุญมีกุศลหนุนนำไปทำบุญเด้อจ้าเด้อค่ะแม่นผู้ใดเข้าเจ้าบ่ถือหลายก็อย่าโอนมาถอมันสิยากเจ้าของบ่เป็นหยังดอกจ้า
ค่ะ
โปรดภายเข้าเจ้าปูว่าอย่าซื้อเด้อลูกเอ้ยคันตัวซื้อแล้วมันบ่ถือมันสิอัน
ค่ะ
บาทเดียวหนูก็บ่ซื้อเข้าเจ้าก็เลยถือ
ก็เจ้าก็ว่าสิมีน้ำใจโอนมาให้เนาะทำบุญเนาะเอื้อย
ก็ดีใจนำ จ้าแมนก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่ผู้เข้าเจ้าโทรมาว่าขอหมายเลขบัญชีธนาคาร
ค่ะ
ผมนึกถึง 40 บาท
นี่ล่ะ ความเชื่อความศรัทธาของเฮาก็เป็นบารมีเกิด
ป้า
เพราะว่าหยังเฮา
น้องถือ40 บาท
ทำ
ฮะ
ดีที่สุดแล้วก็เฮาเฮ็ดน้ำปูดีที่สุด
มึงถือ 40 บาท บักเมิก
มันมึกถึง40 บาท
ขอให้ปูนั่น บอกเลขผู้ขาทุกงวดทุกงวดขอให้
บ่มีเงินซื้อ
ได้
FC
หลายหมอว่า
8,000 หมดจ้ะนี่
เจตังคนผ้ารวยโอ้เจตังคนผู้ไทยครับไอ้ตำผ้า
บ่มีเงินซื้อหลายเอารถเอาเงินไปซ่อมรถ รถห้าง
ตามพารวย
ไอ้ตำผ้ารวยแล้วก็บุญธรรมน้ำโชคขอให้เพิ่นประสบความสำเร็จใน YouTube นี่เด้อปู่เอ้ยมีหยังก็ให้เพิ่นนั่นราบรื่นในไอ้เจริญในอันการงานหน้าที่เพิ่นไปทายใส่ก็ขอให้ ราบรื่นเด้อขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภเด้อปู่เอ้ยสาธุสาธ
สาธุุ
เปิดทรัพย์เปิดบารมีให้ลูกให้หลานไต่บ้างบาดาลหลายหลายเอาไปว่าได้ผู้ใดมีบุญก็จังได้หนูยังว่าอยู่ มื้ออื่นหนูจังสิล่ำถวายปู่มื้ออื่น
มื้ออื่นรำถวายบ่เอื้อย
จ้าปู่เอ้ยมื้ออื่นลูกหลานเนาะเพิ่นว่า
ไปล่างมื้อนี้สิจุดไอ้เลขหยังก็ค่ะ
อันหวยอันเล่าวกับห้าน้อยจ้ะกันซื้อท่านก็ซื้อห้าน้อยเด้อกันซื้ออันนั้นซื้อเหล้าก็ซื้อท่านก็ซื้อเด้อจ้าเด้อ เสี่ยวโซกให้ว่าขอปูหาย ถ้ามีบุญบารมีอันเคยทำน้ำกันมากเขาเจ้าก็ได้เด้อคันเฮาบุญบารมีน้ำกัน
อยู่พุ่นตึงบ่ซื้อแต่บ่ตึงอยู่ผู้เดียว ยืมเพิ่มใหม่
ผู้คนมาบูชาพญานาคกันว่าได้
ซื้อเอาเด้อครับครับครับจังไดผมคือฝันเห็นเจ้าใส่สุดสีเขียวว่ามันพญานาคเอายายเป็นย่าศรีปทุมมาเนาะก็เลยว่าแต่สิละเว้าหยอกเพิ่นบ่ได้หัวว่าแม่นอยู่บ่เจ้าก็ใส่สุดงามค่ะแขเพิ่นว่า
ค่ะ <laughs> แม่นบ่
จ้า
อื
จังไดจังฝันเห็นโอ้ยผมบ่เคยฝันเห็นเจ้าเจ้าเทื่อแม่เจ้าคือบ่แม่นเจ้าสิถูกเลขโอ้ยถูกจังไดเอ้ยบ่ซื้อนะปู่เพิ่นบ่ให้ซื้อหนูเลยว่าจังซี่ล่ะเจ๊ตัง
ม ปู่บ่ให้ซื้อเนาะเอ้ยเนาะ
จ้าปู่ว่าจะซื้อเด้อเห็นบ่งวดก่อน42,000บ่ได้จักว่า
ว่าสมาเลยครับบอกตัวนี้ได้บาท
เพิ่นได้บอกว่า
ค่ะ
ในการ
อันก็สร้างเถาบุญบารมีเฮาแต่ศาสตร์ก่อนเฮาเคยเฮ็
ค่ะ
อยากจะบอกน้องต้องไปเอาปลา
ดกับเพิ่นซ้ำนั้น เฮาอาจจะได้หลายกว่านี้เพิ่นได้ว่าจั่งซี้
ค่ะเอ้ย
ให้ซุมเขาเจ้าอัน FC อันเจตังโลดครับอันไอ้ทำอันนำโชคนั่นเพิ่นว่าพระตังพระรวยให้เขาเจ้า
เจ๊ตังกับแฟนคลับถึกเจ๊ตังก็ดีใจแล้ว
จ้าแม่นแม่นเขาเจ้ามีบุญเนาะเงินเทวดาเด้เจตังอีหลี
ก็ เว้าความจริงคือ เฮาก็ยังบ่ทันได้มีโชค
น้อยนักเลยนะเฮาสิได้เนาะ
ค่ะ
แม่น บาดที่หนูเห็นคอมเมนต์หลายหลายว่าลำงามคือญา
เนี่ยบอกต้องถอดออกมาใส่
ค่ะ
คือญาเขาคือปู่เขา
ใส่ผ้าถุงกับเสื้อ
มันบ่รู้สึกโตได้เจตังเวลาเฮาจุดธูปแล้ว
มาแต่เก็บเห็ด เต้นพระเต้นทางขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาเนาะไปงานอยู่
ท่องคาถาเพิ่นมันเป็นโตชาไปเลยคือจังบ่แม่นเฮาเพิ่นสิปึ๊บเข้าทันทีเลยเด้
ค่ะ เห็น
หนูจะบ่ซื้อหนูจะบอกเขาเจ้า เพราะว่าหยังหนูซื้อแล้วมันอั้น
ค่ะ
บ่ได้
บ่มีโชคเนาะ
มันสิออกจ้าปู่เลยบอกว่า เอาโปรดขายซุ่มเขาเจ้า
งวดนี้สามตัวครับบัดนี้
คนให้นั่นเขาบ่ให้ซื้อ
แม่นจ้ะ ปู่บอกเลยว่าไม่ บ่ต้องซื้อเด้อลูก
เจ๊ตังคือกันได้บ่แม่นว่าเว้าได้ไปหาเลขนี่
จ้ะ บ่ต้องซื้อเด้อลูกเพิ่นน่ะ
อัน ต้องให้คนอื่นซื้อให้ได้จังสิได้
ก็เอาเบอร์โทรลงนำก็ได้ทำ
เฮาเป็นสะพานบุญสินะ
จ้ะเอาเบอร์โทรลงนำก็ได้
เฮาก็ถือว่าเป็นสะพานอีกทอดหนึ่งคือกันนะนะคะ
แม่นจ้ะ ถ้าผู้เขาเจ้าอยากมาบูชาพญานาคก็ติดต่อเจตังก็ได้เด้อจ้ะเด้อเพราะว่าบางเทื่ออัน
เห็นอยู่เมื่อคืนนี่ตึกเจอเพิ่นเมืองอยู่เอาเพิ่นคือ
หนูบ่ว่างก็มีหนูก็บ่อยากอันนี้เนาะเอาเจตังนั่นล่ะอันนี้หนู
เพิ่นให้ทาย
เขา
ดีใจ
เจ้าเบิ่งอยู่ในคลิปเห็นอยู่บ่อันที่ข่อยเอาลงของอันอาจารย์
ได้ยินบ่ หนูเบิ่งอันตอนยังเมื่อคืนน่ะ
เห็นอยู่เมื่อคืนนี่
งามบ่
หนูเว้ากับพ่อใหญ่คิงป้าคิงก็คนคิงลูก
งามอยู่
คน
พี่น้อยคือกล้าให้อันเจ๊ตังทายเว้าจังไดก็ได้ทายหนูว่า
บ่
เบิ่งแน่ข่อยเห็นแล้วเบิ่งเพิ่นแหละโอ้ยหนูอันนี้
จะเห็นอยู่บ่ที่ข่อยถ่ายอัน พญานาคงามบ่
แม่นงาม
งามบ่
หนูละโอ้ยอยากได้อันเจ็ดเสียนนั่นเราก็ว่าหนูอยากได้
ค่ะ
มันสิได้สมหวังเนาะเอ้ย
ปู่เพิ่นอยากมาอยู่นั่นจ้ะ
ถ้าเพิ่นอยากมามันก็ได้มาฮอดคือเก่า
มันจะมีคนมา ถวาย
เพิ่นได้
แล้วเนาะ
มาซื้อถวายให้
บอกว่าจะสององค์
มาแม่
องค์หนึงเอาไปไว้วัด
เอาน้ำให้แม่
องค์หนึงอีกเอาไว้นำเจ้าของเพิ่นสิมีบารมีแรงกะจ้ะทำขอพูดหลายๆจ้ะ
ให้ป่าน
อันมันสิมีบารมีแรงกะแล้วว่าหนุนดวงเฮาหลายพร้อมแล้วว่า
ค่ะ
เราบอกเลยแม่นจ้ะที่หนูเว้าว่าปู่เพิ่นบอกเลยว่า10คันรถก็บ่เบิดถ้าเฮาเฮ็ดถือ
เอามาจากขั้นรถเราหมดบางอย่างนี่
ปฏิบัติถือ สองคันรถละจ้ะ <laughs> เป็นร้อยๆคันรถ
<laughs> เหลือตั้งหลายคันรถเนาะ
จ้าเหลือตั้งหลายเพิ่นสิให้อยู่
เอาไม่เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อคันผู้ใดเขามาติดตามก็
จ้า จ้าเจ๊ติดตามอันนั้น
กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เนาะเอ่ยเนาะ
กดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ตังได้จ้ากดติดตามได้ก็จังสิเห็นตัวเลขเนาะ
ค่ะ
มันก็เป็นแนวทางก็แต่ก็แล้วแต่อันบุญผ้าวาสนาผู้อันพระเจ้าสิได้เด้
เบิ่งเลขถูกนำกันนะคะท่านผู้ชม 6 2 5เลขธูป625ค่ะ
โอ้ยสวย
แม่นบ่เอ่ย
แม่นจ้า6 6 2 6 2 6 2 3เนี่ยน่ะเจ๊ตัง
ฮะ โอ้ 623เนี่ย
จ้า
ตาบ่ดีแล้วพี่น้อง
นั่นดิ เลข3ว่าเป็น3ก็เป็น5เอ้า
เอามันเลขอีหยังล่ะเอ่ย
เป็นลำลอง อันนั้นคันอันหวยห้าน้อยสิซื้อท่านบ่ท่านดอกเนาะต้องเป็นเลขเล่าผลเลขเล่าก็2
คัน
ทุ่มครึ่งผล
ค่ะ
จ้า ซื้อเอาโลด
623บ่เอ่ย
จ้า 623 625นี่ล่ะ
ที่แรกเจ๊ตังว่า 625เนาะ
มันก็จะเป็น จ้า
เลขในกระถางธูปที่เอื้อลังจุดมื้อนี้นะคะกะ ฝากไว้เป็นแนวทางนะคะ623หรือว่า625นะคะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอแสดงความดีใจกับสุกูสุคนนะคะสำหรับเลข3หานะคะของเอ๋ยลั่งนะคะกับเขาเลขบนนะคะผู้ใดโชคดีแน่นะคะส่วนเลขรถนะคะก็มีคนถามแอดมินมาอยู่ว่าเลขรถทะเบียนหยังกะขอโทษขออภัยหลายๆนะคะที่บ่ได้บอกนะคะ90นะคะเขา90นะคะเพราะว่าตอบบ่ทันเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ทิ้งท้ายไว้นะคะสำหรับเลขธูปที่เอื้อลังจุดไว้มื้อนี้นะคะเป็น625หรือว่า623ผู้ใดมองเห็นเป็นตัวใดกะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอมาให้แอดมินเห็นนำในเด้อค่ะว่าสายตาคือกันบ่เนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลขอันนี้อาจจะเป็นเลข ลาวฮานอย หรือว่าเลขหุ้นก็อาจจะเป็นได้นะคะ ค่ะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ที่เขามาติดตามรับชมนะคะก็ขอให้สุกูสุขคนนะคะมีโชคลาภนะคะตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะขอกำลังแรงใจจากแฟนคลับแฟนช่องนะคะที่ผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมแล้ว ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะคะเพื่อสิได้มีกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนำโชคลาภมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ